เสด็จมาเป็นสิริอิทธินามทรงเทิน น้อมสำนึกในท่านสุเนศ ศิลปชัยเดชนายกเทศมนตรีเมืองบัวใหญ่สานายกเทศมนตรีท่านพลโทพิตาจิรัชยาภิวัฒน์ครับปลัดเทศบาล
วางแผนตามที่ได้ เทศบาลเมืองบัวใหญ่ กำหนดจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนและประชาชนบัวใหญ่เกมส์ครั้งที่ 39 รู้แพ้ อีกทั้งเป็นการสำนึกในพระกรุณา พระบรมราชอายุไม่เกิน 16 ปี รุ่นปลาแลประเภทขอภูมิลำเนา 8 รุ่นประชาชนชาย 16 ปี รุ่นอายุไม่เกิน 2568 ณ ลานกีฬาชั่วคราว โรงอเนกประสงค์สระทั้งในท้องถิ่นและในส่วนกลางได้ทราบถึงการจัดท่องเที่ยว กระตุ้นเศรษฐกิจ เพิ่มอาชีพเมืองชนคุ้มค่าเดินทาง 39 ประจำปี 2 ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมแถลงข่าว
เทศมนตรีชื่นชมยินดีนะครับสำหรับกีฬาบัวใหญ่เมืองกีฬาจริงๆนะครับที่ได้ส่งตัวแทนนักเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองเทศบาล3บ้านนี้นะครับนำโดยทางสามนะครับก็การเรื่องนะครับ ประเทศนะครับกีฬาที่เป็นรางวัลระดับทองสู่ห้องครับ ใช่ไหมครับของเราได้รับที่ ซึ่งก็ได้รับนะครับ
เรามีรถที่
เรามีรถที่ถ้วยรางวัลจากร้อยตำรวจโทภพชนกชลานุเคราะห์ครับอธิบดีที่ลานอเนกประสงค์นะครับนักรักษาราชการแทนในอำเภอบัวใหญ่นะครับและกีฬาหมากฮอตในถนัดเลยนะครับอัฒจันทร์ที่เราเตรียมไว้ให้เรียกผู้ชมมานะครับสร้างนะครับบรรยากาศ
เมืองบัวใหญ่ซึ่งถือว่าเป็นเมืองกีฬา บัวใหญ่เมืองกีฬาเมืองคนสุขภาพดีได้รับรางวัลระดับทองมุ่งสู่อาเซียนเพราะนั้นเราจะต้องไปให้สุดทางไปให้ถึงจุดหมายปลายทางที่สำคัญก็คือ 39 ครั้งคือ 39 ปีต่อไป 40 41 42 ไปเรื่อยๆก็เป็นการส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีของการกีฬาที่สำคัญก็คือกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ดูแลในเรื่องของความเหมาะสมโดยเฉพาะช่วงนี้จะต้องมองถึงความเหมาะสมในการจัดการกีฬา วันที่ 26 ถึงวันที่ 30 ค่ะ กีฬาตอนนี้ก็คือ การแข่งขันกีฬาช่วงนี้ยังเปิดรับสมัครแป๊บเดียวเต็มหมดแล้วนะคะ เต็มทุกประเภทที่ได้แถลงเมื่อสักครู่ไม่ว่าจะเป็น ฟุตซอลไม่ว่าจะเป็นเซปักตะกร้อไม่ว่าจะเป็น วอลเลย์บอลแล้วก็ในเรื่องของหมากฮอสค่ะ จะเต็มหมดแล้ว <laughs> แต่จะกว่านั้นใช่ไหมคะก็จะส่งเสริมเด็กนักเรียนเหล่านี้เดี๋ยวจะพาไปศรีเกษเกม <laughs> นายกจะพาไปเลยนะคะ นะคะ
เป็นภาษาที่น่ารักมากนะครับสำหรับจังหวัดศรีสะเกษ
ใช่แล้ว
ได้
และในวันนี้ก็ต้องขอบคุณช่อง 7 ช่อง
ครับผม
8 นะคะ ช่อง
เวิร์กพอยต์ครับบ้านฉันนะครับ แล้วก็มีเพจประชาสัมพันธ์เฉพาะชนิดที่มีเพจของทางเทศบาลเมืองบัวใหญ่นะครับเพจโรงเรียน
โรงเรียนทั้ง 3 โรงเรียนด้วย
ทั้ง3 โรงเรียนนะขันนะครับ โรงเรียนเทศบาล1บ้านบัวใหญ่นะครับดูแลการแข่งขันวอลเลย์บอลนะครับ
ค่ะ
โรงเรียนของกีฬาเซปักตะกร้อนะครับดูแลโดย
สุเมธ ศิลปชัยเดชนะคะนายกเทศมนตรี
ครับผมขอบพระคุณทุกท่านด้วยความเคารพยิ่ง
ดร.สิริญญาพินโย โรงเรียนเทศบาล 2 สหกรณ์สมทบค่ะภายใต้การนำการดูแลของท่านผอ.วรพจน์อุบลสันเทียและโรงเรียนเทศบาล
ครับผม
3 บ้านหนองม่วง ภายใต้การนำการดูแลของ
16 ทีมได้นะครับเดี๋ยวนี้ช่องทางในการที่สโมสรซึ่งแทบจะทุกจังหวัดนะครับก็จะมีสโมสรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นการแข่งขันทุกๆรายการนักกีฬาจากโรงเรียนเทศบาล1บ้านบัวใหญ่นะครับ ก็จะเป็นกีฬา e-sport นะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีนะครับผู้ที่ทำการแข่งขันมา
ซึ่งในส่วนของการแสดงก็เป็นนักกีฬาทั้ง 3 โรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองบัวใหญ่ของเรานะคะ รวมไปถึงโค้ชนะคะที่ให้การกรุณาธิคุณในวันอังคารที่ 11 พฤศจิกายน พุทธศักราช